ครับสวัสดีครับทรายหย่อนซอย5นะครับวันนี้ทรายหย่อนซอย5จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศการฝึกนะครับประจำปีของ งานป้องกันเทศบาลนครเชียงรายนะครับปีนี้ เราจะร่วมฝึกกับเทศบาลตำบลใกล้เคียงนะครับที่มีเขตติดต่อกับเทศบาลนครเชียงรายนะครับปีนี้เราจะมาบูรณาการร่วมกันกับการฝึกนะครับประจำปีปีนี้นะครับจะเป็นยังไงไปชมบรรยากาศการฝึก ประจำปีนี้กันเลยครับ
นครเชียงรายนะครับได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีนะครับท่านณรงค์ศักดิ์ เตือนสกุลและขอเรียนเชิญท่านณรงค์ศักดิ์ เตือนสกุลครับรองนายกเทศมนตรีนครเชียงรายได้ให้เกียรติรับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานในลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
ค่ะ เรียนท่านรองนายกเทศมนตรีนครเชียงรายนะคะท่านหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลสันทรายนะเจ้าท่านหัวหน้าฝ่ายปกครองนะคะหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะหัวหน้างานป้องกันแล้วก็ผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะเจ้า ดิฉันนะคะมารินาอินทจักรนะคะหัวหน้ารักษาการหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลนครเชียงรายนะคะขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะโครงการอบรมพัฒนาประสิทธิภาพพนักงานดับเพลิงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดต่อหรือใกล้เคียงเทศบาลนครเชียงรายประจำปีงบประมาณ 2563 ของเทศบาลนครเชียงรายในวันนี้ ด้วยสภาพความเสี่ยงต่อการเกิดสาธารณภัยในปัจจุบันมักจะเกิดขึ้นและมีความเสียหายมากในกรณีของอาคารสูงขนาดใหญ่โรงงานอุตสาหกรรมเขตชุมชนหนาแน่นและย่านศูนย์การค้าต่างๆมีแนวโน้มที่มักจะเกิดแผ่นดินไหวและเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นได้ ประกอบกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่ต้องเพิ่มความเข้มงวดกวดขันในเรื่องความปลอดภัยในสถานที่ราชการและสถานที่อื่นๆซึ่งเมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วอาจจะมีผลกระทบกว้างขวางรุนแรงทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้พนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่ดับเพลิงได้มีความรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและได้เรียนรู้ถึงเทคนิคใหม่ๆในการระงับเหตุเพลิงไหม้ได้อย่างถูกต้องมีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพสามารถฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีมร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดต่อหรือใกล้เคียงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุดซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานและเป็นแนวทางในการฝึกซ้อมแผนการอพยพแก่หน่วยบริการอื่นๆให้เตรียมความพร้อมอยู่เสมอ เทศบาลนครเชียงรายได้ตระหนักถึงผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและของภาครัฐ จึงได้จัดโครงการอบรมพัฒนาประสิทธิภาพพนักงานดับเพลิง ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดต่อหรือใกล้เคียง เทศบาลนครเชียงราย ประจำปีงบประมาณ 2563 วันที่ 30-31 กรกฎาคม 2563 โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยากร จากครูฝึกงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงราย รวมระยะเวลาฝึกอบรมจำนวน 2 วัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการอบรมพัฒนาประสิทธิภาพพนักงานดับเพลิง ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดต่อใกล้เคียง เทศบาลนครเชียงราย ประจำปีงบประมาณ 2563 ของเทศบาลนครเชียงราย ต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่าน ผู้เข้ารับร่วมการอบรมทุกท่านแล้วก็ท่าน หัวหน้าสำนักปลัด เทศบาลตำบลสันทรายแล้วก็ พี่น้องงานป้องกันทุกท่านครับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมพัฒนาประสิทธิภาพพนักงานดับเพลิงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดต่อ ใกล้เคียงเทศบาลนครเชียงรายประจำปีงบประมาณ 2563 ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่รวมทั้งช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างถูกต้องปลอดภัยรวดเร็วและทั่วถึงสร้างความอบอุ่นในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและภาครัฐ ให้มีความสามัคคีสามารถร่วมกันทำงานเป็นทีม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและเกิดภาคีเครือข่ายการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยระหว่างเทศบาลนครเชียงรายกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดต่อกัน ใกล้เคียงกับเทศบาลนครเชียงราย ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีประสบภัยพิบัติหรือว่าอัคคีภัยพวกนี้พวกเทศบาลนครเชียงรายก็ร่วมกับพี่น้องในเทศบาลใกล้เคียงนะเพื่อร่วมออกบรรเทาความ ช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีที่วันนี้เราได้มาร่วมฝึกทบทวนนะเพื่อที่จะได้ นำสิ่งที่ อาจจะหลงลืมหรือว่าขาดหายไปในช่วงที่เราไม่ได้รับการฝึกอบรมก็ได้นำสิ่งที่ อบรมในวันนี้ ใน2วันนี้ไปปรับใช้ในแต่ละพื้นที่ของพวกเรานะฮะถ้าว่าทาง เทศบาลใกล้เคียงถ้ามีเหตุจำเป็นหรือว่าที่จะต้องการสิ่งที่จะให้เทศบาลนครเชียงรายได้ร่วมมือหรือว่า ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทางเทศบาลเราก็ยินดีที่จะได้ ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะป้องกันภัยพิบัติต่างๆให้กับพี่น้องใน ในจังหวัดเชียงรายของเรานะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายๆเหตุการณ์ซึ่งเราก็อยู่ใน ช่วงพื้นที่ที่มีภัยพิบัติอย่างแผ่นดินไหว ต่างๆช่วงนี้ก็ช่วงฤดูฝนอาจจะมีฝนตกเยอะอาจจะมีดินโคลนถล่มพวกนี้เราก็ต้องร่วมกันนะและฝึกอบรมมา ฝึกหมั่นฝึกซ้อมเพื่อที่จะให้มีความชำนาญในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นการดูแลตัวเองที่จะ สร้างความปลอดภัยให้กับตัวของเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานแล้วก็พี่น้องประชาชนต่อไปครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการอบรมพัฒนาประสิทธิภาพพนักงานดับเพลิงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีพื้นที่ติดต่อใกล้เคียงเทศบาลนครเชียงรายประจำปีงบประมาณ 2563 ของเทศบาลนครเชียงรายณ บัดนี้ครับ
ขอบพระคุณท่านณรงค์ศักดิ์เตือนสกุลนะครับท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตบันทึกภาพนะครับเรียนเชิญทางคณะผู้บริหารของทางเทศบาลนครเชียงรายนะครับเทศบาลปาอดอนชัยนะครับเทศบาลตำบลสันทรายเทศบาลตำบลท่าสายนะครับ หน่วยงานละ3ท่านครับเรียนเชิญเลย ดับเพลิงนครเชียงรายเลยครับสัก3ท่านครับ เรียนเชิญเลยครับ ฟังนี่ได้ครับเรียนเชิญฟังนี่เลยครับ เรียนเชิญครับดับเพลิงของเทศบาลเฮาโต้ยนะครับ ขอสัก3ท่านนะครับ มองกล้องครับช่างภาพไอ้ต้อมเสื้อเหลืองนะครับวันนี้เราจะ นำลงประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆนะครับในเพจเทศบาลนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับขอเสียงปรบมือกับทางผู้บริหารนะครับของทางเทศบาลนะครับและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราได้เรียนเชิญมาโดยนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้ผมขอเข้าสู่ลำดับการในการที่เขาจะเริ่มในการฝึกซ้อมเลยนะครับผมจะได้เรียนเชิญนะครับท่านหัวหน้านุ้ยครับท่านหัวหน้าประจิตปัญญาภาพนะครับหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับได้เป็นผู้ดำเนินการนะครับเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ พี่น้องร่วมอาชีพทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ ที่เราได้เอา องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่ รอบๆของเทศบาลของเราเนี่ย ได้มา พบปะนะครับ พบปะพูดคุยกันนะครับ คือตามหลักแต่เนี่ยผมนะครับ ความหมายของผมก็คือว่า ผมอยากเอา ไอ้อบตที่รอบข้างเนี่ยมานั่งอู้กันนะครับ ว่าเวลาเกิดเหตุในพื้นที่ใครเนี่ย เขาจะย่านอย่างไรนะครับ เป็นแนวทางกันว่าใครเป็นเจ้าภาพอย่างแอให้มันเป็นรูปแบบเดียวกัน แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือน้องๆที่ยังไม่เคยเข้าไป ดับไฟในอาคารพอดีเรามีตู้อยู่ประมาณ3ใบนะครับเราก็จะสร้างสถานการณ์ นะครับก็เลยให้เข้าไปฝึกใครที่ฝึกมาแล้วก็เป็นปีเลี้ยงได้นะครับเขาไม่ได้มารับความรู้ได้เขามาแลกเปลี่ยนกันวันนี้นะครับแต่ละภัยของ อบต.มันจะบ่เหมือนกัน นะครับบางคนจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเป็นป่าเป็นหยังแต่ในเมืองเขาก็มา แลกความรู้กันและเขาก็จะมารู้จักกัน นะครับว่าคนนี้อยู่เจียงไฮ้เนอะคนนี้อยู่สันทรายเนอะคนนี้อยู่ แม่ลาวอย่างอีปางอ้อเนี่ยนะครับนี่อยู่อบจ.นะครับมีอุปกรณ์อย่างมาห้องเขามาแชร์กัน นะครับเพื่อถ้าเกิดเหตุเนี่ยมันจะได้ง่าย นะครับมันจะได้ง่าย นะครับว่าอุปกรณ์ของแต่ละพื้นที่นี่มีอย่างห้อง นะครับ อย่างไฟไหม้ตาสายตาสายห้ามไปเลยเจ้าภาพนั่นอย่างขาดเอาอย่างไปห้องเอากี่คนกี่คนอย่างเงี้ยครับมาเขาจะได้มาอู้กันตรงนี้นะครับ2 วันนะครับวันนี้แม่เจ้าเขาก็ได้มานั่งอู้กันว่า เหตุเกิดแล้วเขาจะวางแผนจะได้นะครับช่วงบ่ายเขาก็จะทดลองคือ แต่งชุดแล้วก็ ใส่ อากาศถังอากาศ SCBA นะครับว่าลองอยู่กับปืนเนี่ยเวลาเขา ปฏิบัติเนี่ย ได้กี่นาทีไขไหวบ่ไหวนะครับเขาจะประเมินแต่ละคนเสร็จแล้ว วันพรุ่งนี้เขาจะเข้าตู้ นะครับว่าคนนี้ได้สัก10 นาทีเนอะ20 นาทีเนอะเขาจะได้เช็คเพื่อความปลอดภัยของหมู่เขา นะครับเขาก็ได้ รับอุปกรณ์จากหลายที่เปิดเอามาช่วยเพราะว่าถังเนี่ยครับเครื่องอาร์ตผมมี2อบจ.มาอันละ นะครับมันจะได้ อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับอัดอากาศเอง สวมชุดเองนะครับประกอบเองนะครับลองพอนะครับเครื่องมือเขามี นะครับแล้วก็ถ้ามัน ไม่ได้แต่เขาก็จะมีปีเลี้ยงนะครับแต่ละคนหมู่วันนี้กทมมาอยู่นี่นี่ ธนูนะครับ 3-4 คนก่อน นะครับเปิ้นผ่านการฝึกมาแล้วเดี๋ยวผมบอกกันไปว่าการสวมชุดการหายใจการหันอย่างเนี้ยนะครับมันจะได้ นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ห้องน้ำอยู่นี่นะครับห้องน้ำ ได้กินน้ำเดี๋ยวเขาก็จะจัดสถานที่แล้วเขามาอู้กันนะครับมาละลายพฤติกรรมว่าคนนั่นเป็นนั่นนั่นนั่นนะครับอันนี้ก็คือเบรกสัก10 นาทีครับเชิญครับผม
สายันซอย5 จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เราเวียง
มาชมนะครับพัฒนาประสิทธิภาพนะครับ
หน้าทั้งหมด มาข้างหน้านี่ครับ
ของพนักงานดับเพลิงนะครับของเจ้าที่ป้องกัน
แต่ ละพื้นที่อบต แต่ละพื้นที่ครับเชิญเลยครับ
องค์กร ท้องถิ่นจังหวัดเชียงรายนะครับ
จะได้รู้จักกันหน่อยเดี๋ยว
ครับวันนี้มาจากหลายองค์กรนะครับ
มาเลยครับ
เทศบาลหลายเทศบาลนะครับ มาร่วมกันวันนี้ จะได้ไปร่วมชมกันเลยครับ
นี่ค่ะ ช่วยกันทำ
เคราะห์และฟื้นฟูผู้ประสบภัย รักษาการผู้อำนวยการกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบจ.เจียงไฮ้เจ้า
ครับผมกวินเมืองสิงห์ครับเจ้าพนักงานป้องกันเทศบาลตำบลปากกำครับ
ครับสิบเอกบุญทวีศรีโถเจ้าพนักงานป้องกันตำบลสันทรายครับ
ครับ ผมอนันต์ชัยวงศ์ชัยคำครับ อยู่เทศบาลตำบลท่าสางนะครับใกล้ๆเนี่ยครับ เนาะ เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีอย่างก็ไปทางโป้นก็แวะหากันได้นะครับครับ
ครับโชคสุวรรณใจพัฒน์นะครับ อยู่อบตเมกอนครับถ้าไปเอาทางสินค้าก็เอื้อหาได้ครับ
ครับผมชัยวัฒน์ตวิโลอยู่เทศบาลตำบลป่าตองสันทรายครับ
สวัสดีครับผมธนุวัฒนาครับเจ้าพนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย อบต.รอบเวียงครับ เดี๋ยวถ้าไฟไหม้ปัญหาเชียงรายได้เอิ้นมาเนอะ
ครับก็ขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องดับเพลิงนะครับเชียงรายทั้งหลายนะครับ ผม ชูชาติบุญท้านะครับนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการเทศบาลตำบลแม่ยาวครับ
พอแล้วละ โอเคส่วนมากนี่จะใจค่ายไหนครับค่ายการสื่อสาร เป็นของอำเภอเป็นหรอ เป็นของอำเภอแต่ยังของเขาเนี่ยมันจะมีแม่ข่ายอยู่ นะครับ162550มันไปของค่ายอำเภอเพราะฉะนั้นการสื่อสารของเขาเนี่ยมันจะลำบากมาก นะครับลำบาก นะครับของอบจ.ก็ใช่ของอำเภอก็ มาใช่ของอบจ.ก็ใช่ค่ายของอบจ.นะครับเขามาหน้าโอกาสว่าเขาจะมีหลักการแก้ไข ปัญหาจะได้ของเกี่ยวกับการสื่อสารว่าเหตุเกิดแต่ละพื้นที่ นะครับเขาจะยากจะได้ออกความคิดเห็นได้ว่าเขาเสนออย่างนี้ว่า มันต้องวุ้ยมันต้องอย่างนี้อย่างครับ การสื่อสารนี่สำคัญมากเลย ใครมีความคิดดีๆของครับ มายังผมไปนะผมก็ต้องใช้ เครือข่ายของผม ไปติดต่อเจ้าของพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวมันลำบากนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนเพราะหมู่เฮา ผมหู้อยู่นะครับหมู่เฮาเวลาเกิดเหตุเนี่ยเข้าไปหน้างานหมด มันมีใครจะมัวมา คนคนหนึ่งจะต้องมาติดต่อประสานงาน หน่วยที่ช่วยเหลือเข้าไประงับเหตุเนี่ย นะครับบอกว่าเข้าตรงนี้เนอยังไงยังไงอ่ะเพราะผมรู้ว่าคนมันมีน้อย นะครับนี่คือการแก้ไขเดี๋ยวเขาจะได้ ลองพอนะครับว่า เขาจะประสานกันยังไง นะครับสองอุปกรณ์ นะครับอุปกรณ์ นะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับแต่ละพื้นที่เนี่ยมีอย่างห้อง นะครับ แล้วเวลาถ้าเกิดเหตุ ลักษณะการเกิดเหตุอย่างใดเขาจะขอกันอย่างใด นะครับ สามพื้นที่ ที่เกิดเหตุ แต่ละพื้นที่เนี่ย จะบอกขอไปเนี่ยรับตาไปนะครับว่า ตาสายซอยหนึ่งเอาละ มันมีกี่ซอยมันมีกี่โก้งนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะได้มาอู้กันแล้วว่าเวลาเขาไปเนี่ยเขาจะได้ไปไวที่สุดช่วยกันไวที่สุด ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่การสื่อสาร เขาเอาใกล้ๆหมู่เฮาวันนะครับว่าที่เฮาอยู่ด้วยกันใกล้ๆเนี่ยนะครับเขาจะมีแนวทางจะได้ที่เขาจะย่างให้หมู่เฮาเนี่ย ไประงับเหตุ นะครับไวที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุด หัวหน้าแต่ละที่มีข้อเสนอครับ อย่างคาอำเภอเนี่ย เขา มีข้อคิดเห็นป่ะครับ ที่เขามานั่งอ้วน ครับผม
ครับ เอาจริงๆก็จุดเดียวนะผม เหตุการณ์ที่ผ่านมานะมันมีจุดสองเหตุการณ์เนาะล่าสุดเนาะ ก่อต้าสาย ก็เวลาประสานงานเนี่ยคือคนของผมเนี่ยคือออกไปหน้างานหมดเลยเข้าไปที่หน้างานหมดเลยบ่มีใครประสานงานแล้วเวลาคนทั้งอื่นเนี่ยเขาขอว่าเจ็ดเป็นมาเนาะขอความช่วยเหลือเป็นเข้ามาเนี่ย ประสานกันไม่ได้ ก็จะฟังวิทยุกันเอาอะฟังช่องนั้นช่องนี้ช่องเนี้ยมันแบบมีเครือมันมีแม่คายมันมี ห้องวิทยุประจำของเปิ้ลนะพนักงานวิทยุประจำอ่ะจริงๆอ่ะถ้าเป็นของตังเพศเนาะของตังดอยตองบนเนี่ย ตังเทศบาลนครอ่ะเปิ่นมีห้องวิทยุเปิ่นมีพนักงานเปิ่นอยู่ ถ้าสมมติว่ามีคนเข้าไปนะผมว่าควรจะเอาของเปิ่นแล้วจุดขอเปิ่นประสานถึงแม้ว่าเปิ่นจะบอกห้องพื้นที่เปิ่นก็จะได้บอกว่าตรงนั้นตรงนี้ได้เพราะว่าเปิ่นอยู่ตรงหน้าเครื่อง เปิ้นอยู่ตรงหน้าเครื่อง ในความคิดเห็นของผมนะแต่ถ้าสมมุติว่าของไผแต่ละพื้นที่มีพนักงานวิทยุประจำอยู่แล้วโดยที่บ่ได้ออกบ่ได้ละเครื่องเลยตอนที่เขามีเหตุ เขาก็ทำได้ แต่ลองไปพอนะครับของผมเขาเนี่ยคือถ้าเป็นนี้ผมเขาคิดว่าจะขอทางเพศ เวลานี่ประสานนี่นะ ถ้าประสานขอความช่วยเหลือมานะ ผมขออย่าเข้าคายช่องเพศมีเหตุมีอย่างนะถ้าสมมุติว่าทางอำเภอเนาะเปิ่นส่งเปิ่นบอกว่าตอนนี้มีเหตุไฟไหม้เด้อเนาะมีเหตุไฟไหม้ มูนี้เปิดหูละผมเขาก็จะเข้าเวลาประสานงานก็จะประสานงานตั้งมาตั้งของช่องดอยตองเปิดละ เนาะผมเขาจะขอเป็นอย่างนี้แต่คนอื่นจะตั้งที่อื่นหรือว่าที่ใกล้เคียงเปิดมีความคิดเห็นจะได้อันนี้ผมบ่ฮู้แต่ของผมนี่ผมบอกว่าผมจะประสานมาทางนี้